ถ้าผมจะบอกว่าวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของเหตุผลว่าทำไมทุกคนต้องวางแผนการเงิน ผมเข้าใจนะครับ บางคนไม่อยากจะฟังแล้วโอ้ยฟังมาตั้งหลายรอบเบื่อถูกไหมแต่ลองมาฟังมุมมองของผมนิดนึงว่าผมมีมุมมองอะไรบ้างที่รู้สึกว่าทำไมทุกคนเนี่ยครับรวมถึงคุณด้วยนะ จะต้องวางแผนการเงิน เหตุผลแรกเลยนะครับ ตั้งแต่คุณตื่นเช้ามาเนี่ยคุณใช้เงินไหมครับ คุณแปรงฟัน แปรงสีฟัน มีใครให้เราฟรีๆไหม ยาสีฟันที่คุณใช้ น้ำ เสื้อผ้าที่คุณแต่งตัว เครื่องสำอางที่คุณใช้ เป็นเงินเท่าไหร่ครับ คุณใส่เสื้อผ้าเสร็จคุณเดินออกนอกบ้าน บางคนอาจจะต้องขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ บางคนต้องขึ้นรถเมล์ บางคนขึ้นเรือ บางคนมาต่อรถไฟฟ้า ค่าใช้จ่ายในการเดินทางพวกนี้วันหนึ่งคุณใช้ไปกี่บาทแล้ว ถึงออฟฟิศ กาแฟแก้วหนึ่ง แซนด์วิช อาหารเช้า อาหารกลางวัน มีใครเลี้ยงคุณฟรีๆไหม ผมคิดว่าไม่มีแน่ๆ ถูกไหมครับ กลับบ้านเดินทางอีก ค่าใช้จ่ายถูกไหมครับ แม้กระทั่งคุณจะเข้านอนเนี่ย คุณคิดว่าคุณใช้เงินไหม ค่าแอร์ ค่าไฟฟ้า ค่าอินเทอร์เน็ตที่เราจ่ายเป็นรายเดือน แต่ละวันเนี่ยครับ ค่าใช้จ่ายพวกนี้วันหนึ่งกี่บาท แล้วลองคิดดูนะครับว่า 1 ปีมี 360